ถังตวงข้าวสาร สมัยก่อน ควรเก็บอนุรักษ์ เพิ่มเติมด้วยอักขระที่มีความหมายเป็นมงคล ขนาด ยี่สิบ ลิตร มีตอกตรา สัตว์หลวง ตราครุฑ ใบนี้ตอกตราครุฑถึง สี่ ตัว ภายในถัง สาม ตัว นอกถังอีกหนึ่งตัว มีหมายเลขประจำถัง ห้าแปดห้าหกสอง สภาพผ่านกาลเวลามามาก ได้ลงยันต์รูปพระแม่โพสพ พร้อมด้วยพระคาถา ล้อมรอบถัง รับใช้ทุกๆท่านนะครับ ขอขอบพระคุณมากครับผม สวัสดีครับ